Reading for you โดย แมวเหมียว วันนี้เสนอ ธรรมะกับการดูแลสุขภาพจากเว็บไซต์หมอเขียว .net ก่อนที่จะรับฟังธรรมะกับการดูแลสุขภาพ มีเรื่องเล่าจากผู้อ่านมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังสักเล็กน้อยนะคะ เมื่อก่อนเป็นคนมีนิสัยใจร้อน ทำอะไรก็ต้องได้ดั่งใจ ต้องได้ตอนนี้ ต้องได้เดี๋ยวนี้ ทำให้เราสะสมความเครียดไว้กับตัวเองมากขึ้นมากขึ้น กระทั่งเกิดการเจ็บป่วย ต่อมน้ำเหลืองที่ข้างคอมีขนาดโตขึ้น บางครั้งก็อักเสบ เจ็บปวด เคยรักษาด้วยการผ่าตัด เอาก้อนที่โต ออกมาแล้วหลายครั้ง เพราะมันโตต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ตัดก้อนนี้ออกแล้ว ก็มีก้อนใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีก คลำดูแล้วเหมือนพวงไข่ที่ข้างคอ เพราะมีทั้งก้อนเล็กและก้อนโต ผู้อ่านจึงเปรียบมันเหมือนพวงไข่ หลังจากได้มาดูแลสุขภาพตนเอง ตามหลักการแพทย์ทางเลือกวิถีธรรมแล้ว ก็ไม่เคยได้กลับไปรับการผ่าตัดอีกเลย การดำเนินชีวิตก็เปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นคนใจร้อน ก็ใจเย็นลง ความทุกข์ ความเดือดเนื้อร้อนใจ ที่เคยมีมาจากเมื่อก่อน ถ้าเปรียบได้เท่ากับเทือกเขา ก็ลดลงมาเหลือเป็นภูเขาลูกใหญ่ และลดลงมาเป็นภูเขาลูกเล็กๆ ลดลงมาต่อเนื่องเรื่อยๆ เหลือเป็นกองหรือเนินดินตามลำดับเท่านั้น วันนี้จึงขออนุญาตนำเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่เคยได้เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ และจากหมู่มิตรดี นำมาเล่าและบอกต่อให้เพื่อนๆได้รับฟัง ด้วยหวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย ในการใช้ชีวิต และจะมีส่วนทำให้ชีวิตผาสุกผ่องใส ไร้ทุกข์ ไร้กังวล ในโอกาสต่อต่อไป ธรรมะกับการดูแลสุขภาพ จากเว็บไซต์หมอเขียว .net โดยมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย ใช้ธรรมะละบาปบำเพ็ญบุญกุศล เพิ่มพูนใจ ไร้กังวล หยุดชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส กลไกในการทำให้สุขภาพดีคือ สัญญาของชีวิตจะทำหน้าที่เป็นปกติ คือผลักดันเอาพลังงาน หรือสารที่ไม่สมดุลร้อนเย็นออกจากชีวิต และดูดดึงเอาพลังงาน หรือสารที่สมดุลร้อนเย็นเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิต วิบากกรรมของบุญกุศล เป็นพลังงานที่ช่วยผลักดันเอาพลังงาน หรือสารที่ไม่สมดุลร้อนเย็นออกจากชีวิต และดูดดึงเอาพลังงาน หรือสารที่สมดุลร้อนเย็น เข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตอีกแรงหนึ่ง ส่วนวิบากกรรมร้าย เป็นพลังงานที่ดูดดึงเอาพลังงาน หรือสารที่ไม่สมดุลร้อนเย็น เข้ามาทำร้ายชีวิต และผลักดันเอาพลังงาน หรือสารที่สมดุลร้อนเย็นออกจากชีวิต ดังนั้น ความไม่สมดุลร้อนเย็นด้านวัตถุ สังเคราะห์กับวิบากกรรมร้าย จากการทำบาปเบียดเบียนสัตว์ การทำให้ตนเอง ผู้อื่นหรือสัตว์อื่น ได้รับความทุกข์ทรมาน เดือดร้อน ไม่สบาย บาดเจ็บ ล้มตาย ด้วยวิธีการต่างๆ จะทำให้เกิดอาการไม่สบายต่างๆ ทำให้เกิดมีโรคต่างๆมากมาย หลากหลายชนิด แม้จะใส่สิ่งที่ไม่สมดุลร้อนเย็นชนิดเดียวกัน ปริมาณเท่ากัน เข้าไปในชีวิตคนแต่ละคน ก็จะเกิดอาการไม่สบาย โรคต่างกัน เพราะวิบากกรรมต่างกัน ทำให้อายุสั้น และเกิดสิ่งเลวร้ายต่างๆในชีวิต ส่วนการทำสมดุลร้อนเย็น สังเคราะห์กับวิบากกรรมดี จากการไม่เบียดเบียนสัตว์ การไม่ทำให้ตนเอง คนอื่น หรือสัตว์อื่น ได้รับความทุกข์ทรมาน เดือดร้อน ไม่สบาย บาดเจ็บ ล้มตาย ด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งก็คือการละบาปบำเพ็ญบุญกุศล เพิ่มพูนใจไร้กังวล หยุดชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส นั้นเอง เป็นการสร้างวิบากกรรมดี ที่ส่งผลให้อาการไม่สบายและโรคต่างๆลดน้อยลง อายุยืน และเกิดประโยชน์สุขในชีวิต โดยการเรียนรู้ ฝึกฝน เทคนิคการลด การติดในสิ่งที่เป็นพิษ และการเข้าถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ ด้วยจิตที่เป็นสุข ตามหลักการแพทย์วิถีธรรม เทคนิคการทำใจให้หายโรคเร็ว ตามหลักการแพทย์วิถีธรรมคือ ไม่กลัวตาย ไม่กลัวโรค ไม่เร่งผล ไม่กังวล ท่านสามารถติดตามรายละเอียดได้ในหนังสือเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็ว โดยอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และการปฏิบัติเทคนิค การทำดีอย่างมีสุข ตามหลักการแพทย์วิถีธรรม คือรู้ว่าอะไรดีที่สุด ปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุด ลงมือทำให้ดีที่สุด ยินดีเมื่อได้ทำให้ดีที่สุดแล้ว ไม่ติด ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ดีที่สุด นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด รวมทั้งการพึ่งตนในการสร้างและอาศัยมิตรดี สหายดี สังคม สิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อเป็นการเสริมพลังหนุนในการปฏิบัติอธิศีล อธิจิต อธิปัญญา พรหมวิหารสี่ เหตุแห่งการมีโรคน้อยและอายุยืน คือการไม่เบียดเบียน จุลกรรมวิภังคสูตร เหตุแห่งการอายุยืน7 เหตุแห่งวิมุตติ5 สติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 มรรคมีองค์8 จรณะ15 โสรถญาณ วิปัสสนาญาณ16 มงคล38 และความเป็นผู้มีมิตรดี สหายดี สังคมสิ่งแวดล้อมดี เป็นพรหมจรรย์ ความพ้นทุกข์ ทั้งสิ้น เป็นต้น ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ